จงทำให้รู้จักธรรม อย่าหลงกลธรรม ส่วนมากจะคาดหวังกับบุคคลอื่น ที่อยู่ในภาพของผู้มีธรรมผู้ทรงธรรมผู้ปฏิบัติธรรมแม้แต่ตัวเรา แต่หารู้ว่านั่นคือรูปแบบ ในใจยังมีกลแห่งธรรมเยอะแยะมากมาย ดังนั้นดูใจตัวเอง อย่าคาดหวังบุคคลอื่น จงคาดหวังในการปฏิบัติแห่งตน ปฏิบัติมุ่งมั่นตั้งมั่นละเอียดอ่อนปราณีตก็จะเจอธรรมที่ละเอียดอ่อนปราณีต การปฏิบัติที่ไม่ปราณีต ไม่ละเอียดอ่อน การปฏิบัติที่เลวทราม จะเจอธรรมที่ปราณีตย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะคาดหวังก็ให้คาดหวังในธรรมขององค์พระศาสดาที่แสดงไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ดีแล้ว แล้วนำมาลงมือเพียรกระทำ เมื่อเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ถ้าเรามีธรรมในใจ ความหวั่นไหวจะไม่มี คำตอบจะมีตลอด อ๋อ ก็มันไม่เที่ยง อย่างเช่นอานิสงส์การรู้จักรูปนาม แยกรูปแยกนามได้ ในบุคคลคนหนึ่งนั้นคือรูป ในใจของบุคคลนั้นจะมีนาม ถ้ายังไม่บริสุทธิ์หมดจด ยังมีนามธรรมที่เป็นกิเลสคอยปรุงแต่งอยู่เรียกว่าสังขาร แม้จะอยู่ในภาพของผู้ปฏิบัติธรรม แต่ในใจนั้นยังมีสังขารที่เป็นอกุศลคอยปรุงแต่งอยู่ ถ้าเขาปฏิบัติไม่ได้ ควบคุมไม่ได้วันหนึ่งข้างหน้า แสดงออกมาด้วยความผิดพลาด เราก็จะไม่พลาดไปเข้าใจผิด จะแยกออกทันที อ๋อ บุคคลนี้คือรูป ที่เขาพลาดเพราะนามธรรมที่เป็นอกุศล สังขารคอยปรุงแต่ง รู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน เราก็จะไม่โกรธใครแล้วทีนี้ จะไม่เสียศรัทธาและจะไม่บ่นแล้ว เพราะแยกรูปแยกนามออก ครั้งพุทธกาลมีเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนมากกว่านี้ ข่าวพระเทวทัตทำร้ายองค์พระศาสดา สะเทือนทั้งพุทธศาสนา ถึงเทวดาก็สั่นสะเทือน ที่ยังไม่ได้ถึงธรรม แต่ผู้ที่มีธรรมผู้ถึงธรรม จะมีคำตอบในใจเสมอ จะมีความมุ่งมั่นตั้งมั่นไม่หวั่นไหว และแยกออกรูปกับนาม อ๋อ รูปนี้คือบุคคลนี้ ส่วนนามก็เป็นอกุศลที่ยังเอาชนะไม่ได้ ย่อมแสดงออกมา มีในทุกคนทุกตำแหน่งหน้าที่ อันนี้แค่อานิสงส์เราแยกรูปแยกนามออกนะ ความโกรธก็จะหายไปเยอะเลย เข้าใจถูก รู้จักวางจิตด้วยดี ถ้าเราเข้าใจไปถึงไตรลักษณ์ยิ่งวิเศษวิคุณทีนี้ อ๋อ ไม่เที่ยง อ๋อ ไม่ใช่ตัวตนที่เราจะบังคับได้ แม้แต่ใจเราก็ยังบังคับไม่ได้ เห็นไหม ดังนั้นศึกษาไปเถิดพุทธบริษัททั้งหลาย จงศึกษาธรรมของพระศาสดาแล้วลงมือเพียรกระทำ ทำไว้ในใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิการะพิจารณาโดยแยบคายในข้อธรรมนั้นๆ ไตรลักษณ์ สติปัฏฐาน วิปัสสนาญาณ9วิปัสสนาญาณ16อานาปานสติ16ขั้น อย่างเช่นอานาปานสติ16ขั้นนี้ทำไมให้รู้ลมอยู่ตลอด รู้สึกที่ลมตลอด เพราะการรู้สึกที่ลมเนี่ยจะไปป้องกันจิตไม่ให้วิ่งไปชอบไปชัง ไม่ให้ติดในส่วนสอง และไม่ติดในท่ามกลาง เพราะลมคือความว่าง จะได้เป็นมหาบุรุษในปรายณสูตร เมื่อมีผัสสะสิ่งใดเกิดขึ้น เราก็จะไม่ไหลไปตามกระบวนการแห่งทุกข์ จะตัดกระแสทุกข์ แล้วมันจะเกิดนิโรธ เกิดความสว่าง เกิดความดับทุกข์ ไหลไปสู่วิชา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ คือหลุดพ้นแล้วและรู้ว่าเราหลุดพ้นแล้ว แม้ทุกขณะหนึ่งที่เสียงเขาต่อว่ามา เราก็ไม่โกรธแล้ว ไม่ทุกข์แล้ว หรือเสียงที่เขาชื่นชมมา เราก็ไม่ยินดีแล้ว ไม่ติดในส่วนนั้นแล้ว ก็เป็นสักแต่ว่า อันนี้เนี่ยคือหลุดจากความยินดียินร้าย เราก็จะมีญาณที่รู้แจ้งแห่งใจของเรา จะรักษาใจให้สะอาดสว่างผ่องใสไปเรื่อยๆ เจียระไนจิตดวงนี้ให้สว่างไปเรื่อยๆ ด้วยขบวนการแห่งธรรมของพระศาสดาที่ตรัสไว้ดีแล้ว แล้วนำมาลงมือกระทำอนุโมทนา